ไปเลยไปเลยไปเลยวิ่งเลย
อ๋อ
ระวังไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอัดคลิปอ่ะไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินอย่าไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินรอไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน
เอ้าไอหมูแม่งเน็ตโคตรกากคุย
ยิงได้มึงยิงไปเลย
เฮ้ย POSEIDON ยิงกูทำไม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
คลิปแล้วแหลกเลย
นิวนิวใจเย็นนิวมันมาสามนิว
ควายเอ้ยยิงกันเองไอ้เหี้ยพีทีแม่งอย่างควายอ่ะ
กูดูแค่นี้ก็รู้แล้วหรอกป่ะ
อ่ะอย่าดัดเออซ้าย
ไปแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้ายมันอยู่รวมกลุ่มพยายาม
ล้อมเลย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 
ล้อมซ้ายอ่ะไม่ต้องกลัวไม่กลัวดัก
ล้อมซ้ายขวาล้อมซ้ายขวาล้อมซ้ายขวา
พี่เบน
เฮ้ยเบนอย่าบังดิ
โอ้ยกูมาอัดคลิปมันยิงกู
ซ้ายซ้ายซ้ายสองซ้ายสองเลือดเลือดคอแตกหนึ่งเห็นไหม
แตกหนึ่งแตกหนึ่งไอ้สัตว์
แตกหนึ่งแตกหนึ่งเอ็มหนึ่งแตกเอ็มหนึ่งแตก
แตกหนึ่ง
หลังหลังตรงพี่ตรงพี่ตรงพี่เห็นไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าไปยิงเอายิง
เอ็ม
มันโดดลงทำไมวะ
เอ็ม
กระโดดตามดิกระโดดตามดิกระโดดตามดิ
ไอ้ปอน
กระโดดลงมันก็ยิงดิ
เฮ้ยช่วยเบนช่วยเบนอ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้ปอนมันยิงกูนัดเดียวตายอ่ะยังไงอ่ะ
คนไหนคนไหนชื่ออะไร
เฮ้ย
ไม่รู้ได้อ่านคลิปป่ะก็บอกแล้วอ่าน
เราดูคลิปไปดึงกูทีดิ
อ่ะคลิปทุกคนนะโอเคไหม
จบแล้ววินแล้ว
หมดยัง
มีคลิปอยู่แล้วไม่เป็นไร
วินวิน
อะไรวะเลือดไม่ลดเลย
วิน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 
เหี้ยเรากันใหญ่เลยได้
อะไรอ่ะ